นายกรัฐมนตรีแถลงมติครม.ค่ะคุณผู้ชม เยียวยาช่วยเหลือกระตุ้นเศรษฐกิจพี่น้องประชาชนในกลุ่มไหนบ้าง ติดตามการแถลงมติครม.จากท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
นะคะเรื่องใหญ่ๆ2เรื่องนะคะ ก็ครม.นะคะอนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะคะ การ อนุมัติ วิธีการกู้เงินนะคะโดยการออก โทเค็นดิจิทัลของรัฐบาลนะคะ government token นะคะคือเรียกว่า G token นะคะตามมาตรา 10 วรรค 1 แห่งพรบการบริหารหนี้สาธารณะพ.ศ. 2548 ซึ่งรัฐบาลมีเป้าหมายที่สร้างโอกาสและ ส่งเสริมการเข้าถึงการลงทุนที่มีคุณภาพให้กับประชาชนค่ะโดยผลักดันโทเค็นดิจิทัลของรัฐบาลนะคะให้เป็นเครื่องมือการลงทุนรูปแบบใหม่ของกระทรวงการคลังซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีการเงินมาประยุกต์ใช้เพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มทางเลือกในการลงทุนให้กับประชาชนมากขึ้นนอกจากนี้การออก G Token ดังกล่าวยังช่วยส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจรูปแบบดิจิทัลและช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมดิจิทัลในอนาคตโดยรัฐบาลเน้นย้ำ ในเรื่องของระบบและกระบวนการที่มีความปลอดภัยโปร่งใสตรวจสอบได้เป็นไปตามกฎหมายและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนค่ะ เรื่องที่2ค่ะครม.ได้อนุมัติให้กระทรวงการคลังเสนอ ร่างกฎ กระทรวงนะคะการผลิตสุราเพื่อส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันทางการค้าของผู้ประกอบอุตสาหกรรมสุราขนาดเล็กนะคะแล้วก็ผู้ประกอบอุตสาหกรรมสุราขนาดกลางค่ะตามนโยบายการสร้างโอกาสแล้วก็ต่อยอดจากอุตสาหกรรมเดิมนะคะเพื่อจะส่งเสริมในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะโดยปรับปรุงหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสุราค่ะเพื่อลดข้อจำกัดในการเข้าสู่ธุรกิจของผู้ประกอบอุตสาหกรรมสุรารายใหม่ๆนะคะเช่นก็จะมีการแก้ไขหลักเกณฑ์ของผู้ยื่นคำขอรับใบอนุญาตนะคะการแก้ไขหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขของโรงอุตสาหกรรมสุราขนาดกลาง แล้วก็มีการแก้ไขหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับสถานที่ตั้งของโรงอุตสาหกรรมแล้วก็แก้ไขคำนิยามที่เกี่ยวกับโรงอุตสาหกรรมสุราเช่น สุราแช่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเอาใหม่การแก้คำนิยามเกี่ยวกับโรงอุตสาหกรรมสุราเช่นชนิดเบียร์นะคะประเภทผลิตที่ผลิตเพื่อขายณสถานที่ผลิตค่ะก็จะมีข้อที่ต้องแก้ตามกฎกระทรวงที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ค้าทั้งรายเล็กและรายกลางนะคะประมาณนี้ค่ะ เชิญคำถามสื่อมวลชนเลยค่ะ
ท่านนายกคะจนถึงวันนี้เนี่ยเราก็ล่วงเลยมาถึงกลางเดือนของเดือนพฤษภาคมแล้วเนี่ยค่ะ คือความคืบหน้าของเรื่องการเจรจ
การเจรจาภาษีค่ะ
จีนเขาก็แซงหน้าเราไปแล้วก็
โอ้โห ใช้คำว่าจีนแซงหน้าไม่ได้นะ <laughs> เราคิดว่าอันนี้มีการคลี่คลาย ทางเรื่องนี้มากกว่าวันนี้ตลาดหุ้นก็บวกใช่ไหมคะ ก็จะบอกว่าอันนี้จริงๆที่เราพูดกันตั้งแต่ต้นแล้วว่าเรารอเวลาที่เหมาะสมนะคะก็คือการนัดเข้าไปคุยแต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีการส่งในเรื่องของ proposal ไปเรียบร้อยแล้วนะคะให้กับอเมริกาแล้วก็มีตัวแทนจากหลายภาคส่วนก็คุยกันหลายระดับด้วยไม่ว่าจะเป็น USTR เองนะคะหรือว่าเป็นระดับของรัฐมนตรีเองก็เรามีการคุยนอกรอบแต่ว่า proposal โดยตรงเนี่ยส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
การที่คุณทักษิณไม่ได้ใช้โอกาสที่จะเดินทางไปจาการ์ตาแล้วไปพบกับทรัมป์เนี่ยกับประธานาธิบดีทรัมป์ด้วยมันถือว่าเป็นอุปสรรคหรือว่าทำให้ไทยเราต้องเสียโอกาสไปเลยไหมคะ
อันนี้ คือจะพูด นะคะน่าเสียดายโอกาสที่ว่าเราจะสามารถคุยกับ connection ที่ค่อนข้างใกล้แล้วก็ตรงกับทางประธานาธิบดีได้เลยหรือว่าเป็นตัวประธานาธิบดีเองเนี่ยมันก็ต้องเสียโอกาสอยู่แล้วล่ะถ้ามีโอกาสคุยกันเลยตรงๆเนี่ยมันก็ต้องน่าจะง่ายกว่านะคะมันก็เหมือนทุกวงการแหละค่ะว่าถ้าเราได้มีโอกาสคุยกับตัวจริงเลยดีกว่าอยู่แล้วนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นโอกาสที่สามารถพูดคุยกันได้แล้วก็ จริงๆไม่ว่าจะเป็นทาง President เองหรือทางตัวของท่านทักษิณเองเนี่ยเคยรู้จักกันมาอยู่แล้วในอดีตนะคะตอนที่ ท่านเป็นประธานาธิบดีสมัยแรกนะคะก็เคยได้พบเจอกันแล้วก็พูดคุยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าได้ไป พบเจอหรือถามแนวความคิดเนี่ยมันต้องได้ประโยชน์อยู่แล้วนะคะกับประเทศก็เสียดายค่ะ ค่ะ ใช้คำถามต่อไปได้เลย
ท่านนายกคะก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าจำได้เนี่ยทางสหรัฐเนี่ยเขาไม่ให้คณะของรัฐบาลไทยเข้าประเทศตอนนี้
อ๋อไอตอนที่เรื่องของอุยกูร์ใช่ไหมคะ
เขายกเลิกแล้วหรือยัง
เอ๊ะไม่แน่ใจแฮะเดี๋ยวเราขอเช็คอีกทีไม่แน่ใจว่ายกเลิกหรือยังเดี๋ยวลองถามให้ ค่ะ
ตรงนี้
เพราะว่าจริงๆไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วเพราะปกติก็คุยกันในรอบ ปกติก็คือเข้าไปคุยได้หมดนะคะไม่ได้มีการถูกปิดกั้นอะไร
วีซ่านั้นก็คือก็เขาปลดล็อกให้เราเรียบร้อยแล้วหรือว่ายังคือในขณะ
อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอถามอีกทีหนึ่งเพราะว่าตัวเองไม่ได้โดนอันนี้ด้วยเลยไม่แน่ใจว่าอันของทีมงานเนี่ยเขาปลดล็อกหรือยัง
แต่ตัวนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้
ไม่โดนอะไรอะไรนะคะ
ตัวนายกรัฐมนตรีไม่ได้อยู่ใน list
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
งั้นขอเป็นคำถามต่อเนื่องด้วยได้ไหมคะว่าตอนนี้สหรัฐอะค่ะเราบลูมเบิร์กรายงานว่าสหรัฐเริ่มเจรจาหลาย
ค่ะ
20 เขตประเทศแล้ว แต่ว่าแม้กระทั่งกัมพูชาก็เหมือนจะได้มีรอบเจรจาแล้ว แต่ว่าของไทยอะค่ะยังไม่ปรากฏชื่อในการเข้าเจรจาเลยอะค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เราก็รออันนี้อยู่เพราะเพิ่งส่ง proposal ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วน่าจะเป็น วัน ก่อนวันหยุดเนี่ยค่ะ ที่ตกลงส่งเพราะทางท่านรองก็เอามาให้ดูแล้วว่า proposal เนี่ยส่งไปแล้วเรียบร้อยหลังจากนี้ก็น่าจะ ก็อาจจะต้องมีการนัดแล้วเราต้องตามเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
ท่านนายกขาขอเรื่องกรณีศาลฎีกาคดีของคุณพ่อกับเรื่องแพทยสภาหน่อยท่านนายกยังไม่ได้ชี้แจงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการเลย ปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนอะไรบ้างคะมันสะท้อนที่คุณพ่อโดนคดีชั้น
ชี้แจงว่า อะไรนะ
14 ทั้งชั้นศาลฎีกาและแพทยสภา
ค่ะให้ชี้แจงว่า
มันเป็นปรากฏการณ์ของฝั่งอนุรักษ์นิยมที่เขาจะตีกรอบคุณทักษิณหรือเป็นปรากฏการณ์ที่ เป็นการล้อมกรอบพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
ปรากฏการณ์ล้อมกรอบพรรคเพื่อไทย
คือทั้งหมดนี้มันเหมือนแบบฝั่งอนุรักษ์นิยมฝั่งชนชั้นนำเขาไม่ไว้ใจเขาแบบกำกับ
อ๋อแบ่งเป็นชนชั้นใช่ไหมอย่างนั้น จริงแล้วเรื่องนี้มันก็ยังไม่มีข้อยุตินะคะว่ายังไงแล้วก็ยังไม่มีทางแพทยสภาคนใดเลยที่ออกพูดว่าท่านทักษิณป่วยจริงหรือไม่จริงมันก็ไม่ได้มีข้อสรุปตรงนี้นะคะแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการอย่างที่บอกว่าก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการแต่จะแปลว่าอย่างไรนั้นอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆว่ามันจะเป็นชนชั้นอะไรยังไงก็ ไม่ทราบค่ะไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย
คิดว่าประเด็นนี้ครับ
เอกสารแพทยสภา
เดี๋ยวนะฟังไม่รู้เรื่องเอาไหมนะ
หลังจากที่แพทยสภามีผลออกมาเนี่ยค่ะ ตั้งแต่วันนั้นมันมีผลกระทบอะไรกับตัวของคุณพ่อไหมคะมีผลกระทบอะไรตามมาไหมคะถ้าสมมติถ้ามีการดำเนินคดี
ไม่มีนะคะก็คุณพ่อก็เตรียมที่จะชี้แจงนะคะแล้วก็ ก็แค่นั้นเองก็ให้เป็นตามกระบวนการเขาก็ชี้แจงตามข้อเท็จจริงของเขานั่นแหละค่ะ
ประเด็นนี้เราสามารถแจงสังคมได้ใช่ไหมครับคนที่มาตั้งคำถามเรื่องนี้ครับ
ก็แจ้งได้ค่ะก็เราจริงๆแล้วเราก็พูดมาตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าท่านอายุมากแล้วการเคยท่านเคยป่วยเป็นโควิดตั้งแต่ตอนกลับประเทศไทยก่อนกลับประเทศไทยนะคะตอนช่วงอายุประมาณ72จำได้เพราะว่า ตอนนั้นเขาก็ ไม่สบายหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีในเรื่องของประวัติมาอยู่แล้วตั้งแต่ตอนรักษาที่เมืองนอกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เกี่ยวเนื่องกันมามันทำให้เรื้อรังก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆถ้าทางการแพทย์จริงที่ประวัติการรักษามันก็ชี้แจงได้อยู่แล้วอะค่ะ
ประเด็นนี้เหมือนกับมีคนหยิบมาเป็นประเด็นการเมืองโจมตีตัวท่านนายกโจมตีทางพรรคเพื่อไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะหยิบมาโจมตีว่า
ว่าเป็นป่วยทิพย์อะไรพวกนี้ครับคิดว่าเขาเองเนี้ยจะคลี่คลายปัญหาตรงนี้ไม่ให้เป็นเรื่องที่ถูกโจมตีได้ไหมครับ
คือ เราก็ชี้แจงตามข้อเท็จจริงนะคะแต่ว่า ถ้าใครจะคิดอย่างไรเราก็ไม่สามารถ จะห้ามได้อะนะคะแต่ว่าจริงๆถ้าสมมติว่า เรื่องผลกระทบอะไรต่อตัวดิฉันเองก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าเรื่องชั้น14เนี่ยทั้งเริ่มแล้วก็จบลงก่อนที่ฉันเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะอันนี้ก็ได้พูดหลายรอบถึงว่าจะมีหลายๆฝ่ายที่ทำให้พยายามทำให้เข้าใจผิดนะคะว่าดิฉันเข้าไปยุ่งกับกระบวนการแทรกแซงต่างๆคือไม่มีอำนาจอะไรเลยนะคะจะแทรกแซงไงมันจบ คุณพ่อออกมาจากชั้น14เนี่ย ตั้งแต่ก่อนเป็นนายกตั้งหลายเดือนนะคะ จำเดือนไม่ได้แล้วออกมาหลายเดือนมากนะคะซึ่งก็ มันก็ชัดเจนด้วยกรอบของเวลาอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ค่ะก็ไม่ได้ชี้แจงอะไร
ท่านนายกครับ ท่านทักษิณก็จะไป ตามกระบวนการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเมื่อวานเพิ่งเจอกันก็ตอบแบบนั้น
ท่านนายกอาจจะบอกว่าตอนนี้ตัวท่านนายกและคุณทักษิณอาจจะยังไม่ได้เห็นว่าในเรื่องนี้แต่ ไม่แน่ที่ถูกศาลพิพากษาอนุญาตแล้วก็ถูกเตือนก็ได้รับผลกระทบจาก
ค่ะก็ต้องมีการชี้แจงกันต่อไปซึ่งจะบอกว่าไม่ได้บอกว่าไม่มีผลกระทบเนี่ยคงไม่ใช่นะคะเพราะว่ากระทบมาตลอดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถามว่าเราจะทำอย่างไรนั่นนะ มันก็ถามว่าเมื่อกี้คำถามที่บอกว่ามันกระทบยังไงเนี่ยมันกระทบอยู่แล้วแหละว่าเอ้ยเรา ตั้งแต่การ ตัดสินและว่าต้องติดคุกต้องอะไรมันสมควรหรือไม่มันกระทบตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้วค่ะมันกระทบตั้งแต่การได้รับคดีอยู่แล้วแต่ตอนนั้นว่าเรารู้สึกยังไงเนี่ยพูดถึงความรู้สึกนะ มันรู้สึกมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถามว่าเราทำอะไรได้บ้างดีกว่า สิ่งที่ทำได้คือชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะตามหลักฐานตามสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นนะคะ
ท่านนายกยังยืนยันว่าท่านทักษิณป่วยจริงเหมือนที่สัปดาห์ที่แล้วท่านนายกพูดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เรียนเหมือนเดิม
แต่ว่าคำแถลงของทางแพทยสภามันดูสวนทางกันเลยท่านนายก
แล้วเขาพูดว่าท่านป่วยจริงหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ได้พูดชัดขนาดนั้นแต่ว่าแพทย์ทั้ง3คนที่ลงก็
ค่ะ
บอกว่ามันมาจากความบกพร่องในการ
เขาก็ต้องมีการชี้แจงกันต่อไปในชั้นต่อไปถูกไหมคะ
ท่านนายกคะขอเรื่องนึงค่ะกระแสข่าวช่วงวันหยุดที่ผ่านมาบอกว่าพรรคเพื่อไทยเตรียมยุบสภาได้ไปตรวจสอบเส้นทางข่าวไหมคะว่ามาจากไหนอย่างไร
ถามจริงถามก็ถามคนในพรรคเยอะเหมือนกันนะคะว่างงเหมือนกันว่า ทำไมถึงจะยุบสภาเขาจะยุบเพราะอะไรนะคะ
ภูมิไทยจะคว่ำร่าง
ภูมิใจไทยจะคว่ำร่าง
เพราะว่ามีคดีฮั้วสวครับแล้วก็เกิดความไม่พอใจก็เลย
สพรรค
ยุบคืน
ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะคะจริงๆการทำพรบเรื่องงบประมาณมันก็เป็นความรับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้ว นะคะของพรรคร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้มีในเรื่องของการจะยุบสภาท่านอนุทินผ่าตาอยู่นะคะ ไม่มีเรื่องนี้เลยค่ะท่านก็บอกว่าขอลาอีกกี่วันนะ2 วัน 3 วันมั้ง
ได้มีการสอบถามไหมคะว่าทำไมข่าวถึงออกมาว่าภูมิใจไทยเตรียมที่จะคว่ำร่างค่ะ
มันสอบถามจากท่านรองเหรอคะ ไม่มีค่ะไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยนะคะมีแต่อวยพรท่านหายเร็วๆไม่ได้มีการคุยเรื่องนี้เลยแล้วก็คิดว่าจริงๆก็ ช่วยกันคิดก็ได้นะคะว่าทำไมถึงต้องมีข่าวแบบนี้ปล่อยออกมา
ตอนนี้เสถียรภาพของรัฐบาลยังแน่นเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
มันเพื่ออะไร เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไร
ท่านนายกมองว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเกินมือท่านนายกไหมกับผู้นำจิตวิญญาณสองคนกำลังสู้รบกันอยู่
ผู้นำจิตวิญญาณ2คนกำลังสู้รบกันอยู่คือใครนะคะ
คุณทักษิณกับคุณเนวิน
คุณทักษิณกับคุณเนวิน
สงครามที่เกิดขึ้นที่มีคนไปโยงเป็นเหมือนสงครามตัวแทนเนี่ยค่ะ ท่านนายกมองว่ามันเกินมือท่านนายกแล้วที่จะเคลียร์ปัญหานี้เลยทำให้เกิดข่าวนี้ตลอดเวลา
อ๋อ <laughs> อะไรนะสื่อใช่ไหมอ๋อสื่อชอบโยงใช่ไหมคะโยงนู่นโยงนี่โยงนั่นนะโยงกันนี่บางทียังงงเลยว่าบางเรื่องมันเกี่ยวข้องกันจริงเหรอนะคะ แต่ไม่มีอะไรค่ะของทั้งสองท่านนี่ จริงๆคิดว่านอกรอบจริงๆก็คุยกันได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่า อย่างเรื่องปัญหาของทางรัฐบาลเองเนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะรักษาให้เสถียรภาพมันยังอยู่นะคะถามว่า เกินมือไหมเหรอคะเมื่อกี้ทวนคำถามให้เนาะเกินมือไหมที่ตัวดิฉันเองชอบไปเกี่ยวข้องมันจะเกินมือได้ยังไงอะคะ ในเมื่อดิฉันเป็นนายกอยู่มันจะเกินมือได้ยังไงอะ
แสดงว่าท่านนายกมั่นใจใช่ไหมคะว่าเเสถียรภาพรัฐบาลได้
คือ เสถียรภาพของรัฐบาลต้องมั่นใจอยู่แล้วนะคะต้องคุมให้ได้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแบบว่า ผู้นำจิตวิญญาณหรืออะไรสักอย่างมันอะไรขึ้นเนี่ย มันก็คงต้องเกิดขึ้นนอกรอบนอกระบบไปแต่ถ้ามันอยู่ในระบบอยู่ใน การจัดตั้งรัฐบาลนะคะ มันก็คงเกิดขึ้นไม่ได้เพราะทั้งสองท่านก็ไม่ได้มีตำแหน่งในรัฐบาลถูกไหมคะ
พรรคร่วมไหนดื้อท่านนายกจะจัดการยังไงคะ
อะไรนะ
พรรคร่วมรัฐบาลถ้าพรรคไหนดื้อจะจัดการยังไงคะ
ถ้าพรรคไหนดื้อ <laughs> พูดเหมือนเป็นแบบเป็นลูกไม่ใช่นะคะก็จริงๆทุกอย่างบอกแล้วว่าการมีพรรคร่วมหลายๆพรรคเนี่ยมันมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอยู่แล้วนะคะในพรรคยังคิดไม่ตรงกันเลยนะคะบางเรื่องแต่ก็ต้องหาข้อสรุปจนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ติดขัดหรือว่าต้องช่วยกันเนี่ยก็ต้องคุยกันเท่านั้นแหละค่ะเพราะว่าจริงๆพอมาถึงเรื่องใหญ่ปุ๊บเนี่ย พรรคร่วมก็โทรหาอยู่แล้วนะคะก็คุยกันนอกรอบก่อน
ทำไมทุกครั้งที่มีประเด็นสำคัญพิจารณากฎหมายสำคัญตั้งแต่ Entertainment Complex มาจนถึงเรื่องงบ ทุกครั้งจะต้องเป็นประเด็นเพื่อไทยภูมิใจไทยตลอดเลยคะ
นั่นสิ ก็สื่อมวลชนช่วยตอบให้หน่อยสื่อมวลชนช่วยตอบให้หน่อยทำไมเป็นข่าวทุกทีเลยเป็นเพราะสื่อหรือเปล่านะ ขอบคุณค่ะ
สั้นๆแล้วกันนะครับ ขออนุญาต ต่อเรื่อง Thailand Digital Token นะครับ เมื่อเช้านี้ทางรัฐมนตรีได้มีการอนุมัตินะครับ เรื่อง Thailand Digital Token นะครับ
พี่หญิงมาเลยค่ะ
ก็ ถามว่าคืออะไรนะครับก็คือเป็นการเพิ่มช่องทางการออมการลงทุนให้กับประชาชนใหม่ นะครับโดยการเพิ่มเครื่องมือการลงทุนรัฐบาลถ้าผมจะย้อนความนิดนึงโดยปกติแล้วนะครับสำนักบริหารหนี้ของกระทรวงการคลังเนี่ยเรามีหน้าที่จะต้อง ออกตราสารอะไรบางอย่างนะครับหรือเครื่องมืออะไรบางอย่างเนี่ย ให้กับ สถาบันและก็ประชาชนนะครับในการที่ระดมเงินถือเป็นส่วนหนึ่งของการระดมเงินไอ้ส่วนที่เราขาดดุลนะครับแล้วก็ทำอยู่โดยทั่วไปก็มีการออกพันธบัตรให้สถาบัน มีการออกพันธบัตรออมเงินให้กับประชาชนอันนั้นก็คือช่องทางเดิมๆที่มาทีนี้เราก็คิดว่าเราสามารถที่จะทำช่องทางใหม่นะครับเพิ่มทางเลือกให้กับนักลงทุนก็เลยออกเครื่องมือการระดมทุนให้กับรัฐบาลนะครับ สิ่งนี้เป็นยังไงครับก็คือจะเป็นThailand Digital Token นะครับก็คือผู้ถือหน่วยหรือผู้ถือเครื่องมือการลงทุนเนี่ยนะครับจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า การลงทุนโดยการฝากเงินโดยทั่วๆไปนะครับถือเป็นส่วนหนึ่งของหนี้สาธารณะนะครับไม่ได้เป็นการพิมพ์เงินใหม่หรืออย่างใดทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นประเภทคริปโตอย่างที่เราเข้าใจนะครับ ข้อดีข้อหนึ่งก็คือประชาชนสามารถที่จะลงทุนน้อยก็ได้ นะครับมีจำนวนเงินน้อยก็สามารถลงทุนได้ ส่วนเป็นแฟลกนะครับ ที่ลงทุนน้อย1,000 บาทก็ได้นะเราพูดอย่างสมมุติ100 บาทก็ยังได้เลยถ้าจะลงทุน นิยมอันนี้ประโยชน์ที่ได้ก็คือว่าสามารถที่จะทำให้เราเข้าถึงกลุ่มที่มีความสามารถในการลงทุนน้อยก็ทำให้ขยายฐานของการลงทุนมีทางเลือกที่มากขึ้นในประชาชนและข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นการวางรากฐาน ทางนวัตกรรมนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานของ digital economy นะครับเป็นตัวแรกที่เราเริ่มวางพื้นฐานตัวนี้ให้ประชาชนดังนั้นอย่างไรก็ตามนะครับอันนี้เข้าข่ายเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลชนิดหนึ่ง นะครับวันข้างหน้าเนี่ยเมื่อเรามีการเครื่องมือลงทุนก็สามารถเข้าไปเทรดในระบบ digital exchange ได้นะครับมันมีระบบรองรับอยู่แล้วได้ผลตอบแทนที่มั่นคงและก็สม่ำเสมอส่วนข้อสังเกตนะครับของเรื่องต่างๆของธนาคารประเทศไทยนะเราก็รับมาพิจารณาหมดนะครับว่าไม่ได้เป็น mean of payment ไม่ได้ไปใช้ชำระสินค้านะครับแล้วเราก็จะทำในสัดส่วนที่เหมาะสมครั้งแรกนะครับเป็นการทดลองเพื่อความมั่นคงว่ามีความปลอดภัยระบบ ใช้ได้ดีนะครับเพราะนั้นขนาดของการที่จะให้การลงทุนครั้งนี้ก็จะอาจจะอยู่ประมาณสักต่ำปกติแล้วออกที่ 30,000 ล้านมั่ง 40,000 ล้านมั่งเที่ยวนี้อาจจะออกแค่ 5,000 ล้านบวกลบอะไรทำนองนี้ครับนะครับก็ถือเป็นการทดลองระบบแต่ถามว่าระบบมีอยู่แล้วไหมมันจริงๆมันมีอยู่แล้วในระบบของตลาดนะครับซึ่งวันนี้มีการเทรดพวก digital asset อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือเป็นก้าวสำคัญนะครับในการที่เราจะเริ่มเอานี้มาข้อดีก็คือว่ารายย่อยถือได้นะครับถือได้แลกเปลี่ยนได้มีผลตอบแทนได้นะฮะระบบควบคุมดีครับ ออกได้ช่วงไหนอ่ะเดี๋ยวถามท่านพอช่วยตอบนิดนึง
น่าจะภายในไม่เกิน2 เดือนนี้ครับทำรายละเอียดทั้งหมดนะครับ Underwriter เนี่ยต้องอยู่ภายใต้พรกสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ก็จะมีปัจจุบันมีผู้ประกอบการในประเทศไทยประมาณสัก 7-8 รายครับ
เชิญต่อ
ช่องทางการซื้อก็จะในแง่ของประชาชนทั่วไปนะครับ ก็จะซื้อเหมือนซื้อพันธบัตรนะครับ ก็คือผ่านธนาคารหรือผ่านบริษัทหลักทรัพย์ หรือ จะมีพวกที่เรียกว่า exchange นะครับ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการตามพรกสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของประชาชนสามารถเข้าถึงได้ผ่านช่องทางต่างๆ เพิ่มเติมจากเดิมครับผม
ในแง่ของรัฐเองนะครับต้นทุนทางการเงินจะลงไปขนาดไหนครับจากการออกโทเค็นนะครับถ้าเทียบกับการออก
ณ ตอนช่วงนี้นะครับที่เราทำ ตัวเลขเนี่ยน่าจะต้อง ต่ำกว่าต้นทุนเดิมที่เราออกเป็นพันธบัตรแน่นอน นะครับแต่ว่าถามว่าอันนี้เนี่ยต้องเปิดตามวิธีการของสำนักบริหารหนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดประมูล ในการเปิด ให้ดำเนินการนะครับเพราะนั้นก็ต้องให้มีค่าฟรีค่าดำเนินการที่ต่ำที่สุดครับแต่ต่ำกว่าการออกพันธบัตรแน่นอนครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สั้นๆเลยกันนะครับจริงๆเรา ติดตามสถานการณ์ของจีนก็เป็นไปตามที่เราคาด เราติดตามเรื่องของเกาหลีญี่ปุ่นที่ทำซึ่งค่อนข้างจะสลับซับซ้อนกับเรา เพราะนั้นเราได้ยื่น proposal ไปแล้วนะครับประมาณสัก 4-5 วันที่แล้วยื่น proposal ไปถึงอย่างผมเนี่ยยื่น proposal ไปที่คลัง แล้วก็อีกขาหนึ่งก็ยื่นเหมือนกันนะครับข้อเสนอเราเนี่ยนะครับซึ่งอธิบายได้เป็น 5-6 ข้อ นะครับยื่นไปที่ USTR เพราะนั้นเวลาไปเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยได้คุยกันวิธีคุยเนี่ยเรายื่นถึงเขาเนี่ยเรื่องอะไรอย่างเช่นไปถึงผู้ค้าสมาคมผู้ขายทางโน้นเราก็ขอไปเจอนะเพื่อให้เขารู้ว่าเราซื้ออย่างไรซื้อแน่ลงทุนอย่างไรลงแน่อย่างเงี้ยนะครับก็มีการตกลงในระดับทำงานเพื่อมั่นใจว่าเมื่อมาคุยหลักการแล้วเนี่ยมันก็จะจบได้โดยเร็วครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ